สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้อยู่กับปุณและก็ทรายนะคะ เหมือนเดิมเลยในรายการ Channel V Thailand Asian Hero รายการอันดับหนึ่งสำหรับคนรักเพลง Asian ค่ะ
อยู่กับเรานะคะวันศุกร์แล้วนะคะสุดสัปดาห์แล้วโหเวลาก็ผ่านไป้เร็วมากนะสำหรับหลายๆ
เย
คนก็เหนื่อยมาทั้งสัปดาห์แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรียนหรือว่าบางคนก็ทำงานหนักนะยังไงก็ศุกร์นี้ก็ได้พักแล้วนะคะที่สำคัญใครอยากจะพักแบบที่สุดอ่ะต้องดูรายการของเรา
ค่ะ ได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เอาใจชาว Hottest โดยเฉพาะเลย เพราะว่าในวันนี้ค่ะเรามีภาพบรรยากาศงานนะคะ ที่หนุ่ม 2PM เนี่ยเขามาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากจะดูความน่ารักความเป็นกันเองของพวกเขา ในการกลับมาเมืองไทยให้กับแฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงกัน รับรองว่าคุ้ม
พอเขาบอก
เพราะน่ารักมากแบบโบกมือ่ทักทายยิ้มกับแฟนๆเป็นกันเองตลอดเลย
อ๋อใช เขาบอกเดินผ่านกี่ครั้งนะคะหนุ่มๆก็จะแบบยิ้มโบกมือทักทายเป็นกันเองมากๆค่ะเขาบอกว่าทำให้แฟนคลับชาวไทยเนี่ยหายคิดถึงได้เลยนะเพราะฉะ
เนาะฮอตเทสชื่นใจกันไปแถวๆเลย
นั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่หายคิดถึงหนุ่มๆก็รอติดตามได้ท้ายช่วงนี้เลยนะคะสำหรับภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมเทปภาพบรรยากาศงานนะคะ เราก็มีอีกหนึ่งเรื่องอัศจรรย์มากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน
ต้องบอกว่าอย่างที่ปุ่นบอกว่าอัศจรรย์มากฟังกันให้ดีพอเพราะว่าหนึ่งเรื่องค่ะเป็นคนไทยด้วยนะคะที่ชื่อว่าน้องลูกนกค่ะเพราะว่าเขาสามารถลดน้ำหนักนะฟังกันให้ดีเลยนะคะจาก131กิโลกรัมเหลือ68อ่ะ
ค่ะ ค่ะ คือลดไปได้ถึง 63 กิโลใน 7 เดือน
แค่7เดือนเท่านั้นค่ะโดยที่ว่าเขามีแรงบันดาลใจเป็นหนุ่มๆ 2PM ค่ะโดยเฉพาะหนุ่มนิชคุณนั่นเอง
ซึ่งแบบว่าเราสองคนก็อยากรู้แล้วนะว่า
อยากรู้เนาะ
ทำไมเขาถึงลดแล้วแบบโอ้โห
โห
คือการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นอะไรที่ ทรมานมากนะคือปกติปูนเป็นคนกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
จริง
แต่ถ้าเกิดสมมติช่วงไหนที่แบบอยากจะลองลดน้ำหนักดูบ้างแบบเคยไม่เคยคิดไงเคยคิดไง
อย่า คิดว่าอยากให้ลดน้ำหนักเพราะว่าตัวเองก็ผอมแล้ว
แต่ว่าเคยคิดขนาดแค่แบบลองไม่กินขนมดูหุยยังแบบรู้สึกแย่เลยใช่ไหมแต่ว่านี่สามารถลดไปได้ถึง
ใช่
63 กิโลกรัมจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดเรามาพูดกันเนี่ยคงแบบอธิบายได้ไม่ดีเท่าเขานะคะ
พูดไม่ดีเท่าน้อง
เพราะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องลูกนกเนี่ยจะเป็นคนพูดกับเราเองเลย ตอนนี้เขาก็อยู่ในสายกับเราแล้ว เดี๋ยวเราไปรับสายเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
เย
ฮัลโหลน้องลูกนก้เย่ต้องบอกเลยกันว่าน้องลูกนกตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะ
ะ ตอนนี้อ๋อหนูเรียนอยู่มหาวิทยาลัยพระจอมเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องลูกนกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้นของการลดน้ำหนักเลยเนี่ยคืออะไรคะ
ก็จุดเริ่มต้นจริงๆนะคะ ก็คือเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ ก็คือจะมีคอนเสิร์ตของ ศิลปินที่หนูชื่นชอบมาก
ค่ะ
มากเลยนะฟังจากเสียงอ่ะ
<laughs> กลุ่มหนึ่ง
นั่นก็คือ
ก็คือ 2PM นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือศิลปินที่ หนูชอบที่สุดก็คือพี่คุณก็คือคุณนิชคุณนั่นเอง
อ่า
อ่ะ
ค่ะ
ก็คือแล้ว ตอนที่มีคอนเสิร์ตนะคะ คือทางคอนเสิร์ตเขาจัดงานไฮทัช
อืมอ๋อ
กับหนุ่มๆ 2PM
ค่ะ
แล้วทีนี้ลูกนกไปคอนเสิร์ตไงคะแต่ว่าการไฮทัชเนี่ยคือเขาจะจับผู้โชคดี500คน
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อจาก
อ่ะ
กี่พันคน
กี่คนคะ
จับถ้าจะไม่ผิดก็คือหลายพันคนอยู่อะค่ะ
โห
แล้วแบบเปอร์เซ็นต์ที่ได้คือยากมากอะค่ะตอนนั้นที่หนูรู้สึกคืออุ้ยอยากมากตอนนั้นคือช่วงฟินของหนูมากๆก็แบบ
อะไรก็ได้อยากจะไฮทัชมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
อยากจะจับ อยาก จะจับจริงๆแบบขอสักแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าค่ะ
ก็เลยแบบ ไปบนไว้
อ๋อ
ไปบนไว้ว่าแบบขอให้ได้จับ
อ๋อ
มือกับพี่คุณนะ
อ่ะ
อ่า
ถ้าได้จับเนี่ย จะยอมรับพฤติกรรมที่ตัวเองแบบ ติดนะคะก็คือไม่กินข้าวเย็นกับน้ำอัดลมเป็นเวลา1 เดือนเลย
โอ้สุดยอดมากเพราะว่าผู้หญิงกับน้ำอัดลมแล้วก็ข้าวเย็นนี่มันแยกกันไม่ได้นะ
อืม ใช่ค่ะ
ไม่เราพี่ต้องคิดด้วยค่ะว่าตอนนั้นหนูอ้วนมากคือหนูติดน้ำอัดลมมากเลย
อืมอืม
ข้าวเย็นเป็นมื้อหลักค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบหนูแต่เพื่อพี่คุณไม่ยอม ก็คือหนูอยากสั่งไหมคะหนูก็ต้องบนในสิ่งที่ยากๆไว้มันจะได้
อ่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปแล้วก็คือได้ขึ้นมานะคะได้ไปไฮทัช
ได้จับหนูยังจำวินาทีที่หนูเปิดแล้วแบบ
สุดยอด
ได้มีแบบมีเลขหนูอะแบบหนูร้องไห้ลั่นห้องอะเพื่อนตกใจว่า
อ่า จริงเหรอ
อ๋อ
แกเป็นอะไร แล้วแบบ และเพื่อนฉันป้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อ๋ออ่ะ
คือแบบหนูร้องไห้หนักมากอะ
แล้วสรุปก็คือ ก็ได้ขึ้นไปแล้วก็ต้องลดใช่ไหมลดน้ำหนักคือหยุดทานอาหารเย็นแล้วก็รวมถึงน้ำอัดลมด้วย1 เดือน
ลดน้ำหนักใช่ไหม ไม่ดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะพี่คุณกับ 2PM เป็นจุดเริ่มต้นในการลดน้ำหนักของหนูไงคะ
อ่ะ หลาย
ได้
คือ
คน
เลย
พอ ลดไปพอหนูงดข้าวเย็นนะคะน้ำหนักมันดันลดลงเยอะ
อ่ะ
อืม
แบบ10 กิโลเลยอะค่ะ
โอ้อะน้องลูกนกบอกแล้วนะคะว่าลดได้ถึง10กิโลหลายคนอาจจะแบบไม่เชื่อไงเพราะว่าเรามีรูปมายืนยันให้ด้วยนะคะน้องลูกนกเนี่ยเดี๋ยวเราดูกัน
อ๋อ อืม ได้เลยเดี๋ยวเราจะเปิดรูปให้เพื่อนๆดูนะคะ
เปิดรูปให้ดูว่า before กับ after มันเป็นยังไงนะจริงๆแล้วเราจะบอกว่าน่ารักมากจริงๆน้องลูกนกอะเห็นไหม่
นี
จริงอันนี้พี่น้องฝาแฝดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือลูกนก
นี่คือแบบว่าลดได้จริงๆคือนี่คือจาก131มาเป็น68เลยใช่ไหมคะ
11
ใช่ค่ะตอนนี้คือณปัจจุบันน้ำหนักของลูกนก68ค่ะ
โอ้
โห
เออคือแบบว่าเราได้ข่าวว่าลูกนกเนี่ยมีเพจด้วยใช่ไหมคะที่แบบว่าจะบอกเทคนิคเรื่องการลดน้ำหนักแล้วก็เหมือนให้คำแนะนำกับเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือว่ามันตอนแรกมันไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะคือมันได้รับ การสนใจที่แบบมากจนผิดคาดเงี้ยค่ะแล้วหนูก็อยากทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยหนูก็เลยแบบว่าตั้งเพจขึ้นมาดีกว่าเพราะว่าคำถามที่ถามหนูหลังไมค์หรือว่าถามมาคือเขาแอดเฟซมาเยอะมากไงคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
จนมันเต็มบล็อกอะค่ะก็เลยแบบว่า
อ๋อก็เลยอยากตอบให้ได้ทุกคนก็เลยใช้เป็นการตั้งเพจดีกว่า
ก็อยากช่วยใช่ก็เลยสร้างเพจขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลายคนก็แอดมาบอกเพจใช่ไหมคะอ่ะหลายๆคนอาจอยากจะรู้เทคนิคน้องลูกน้องมีเทคนิคไหมคะสำหรับการลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
ไม่มีเลยค่ะเคล็ดลับกับเทคนิคไม่หนูมันไม่มีอะไรเลยอะค่ะเพียงแค่ว่าหนูใช้สองวิธีก็คือควบคุมอาหารกับออกกำลังกาย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ใช้ใจสู้เท่านั้นเอง
อืม
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะอยู่ที่ใจเพราะว่าหลายๆคนแบบล้มเลิกความตั้งใจไปกลางคันนะ
นะสำคัญเลยนะคือใจ คือลดแค่แป๊บเดียวปุ๊บก็ถอดใจแล้วอย่างนี้ใช่ไห่มแล้วอย่างนี้คือน้อง
ใช
ใช่
ลูกนกเนี่ยมีเป้าหมายไหมคะว่าตอนนี้คือ68ความจริงแล้วคืออยากจะได้สักเท่าไหร่คะ
เป้าหมายมีตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้วค่ะคือ60 กิโล
60 กิโลอุ้ยอีกนิดเดียวเอง
อ๋อ 60 กิโลอีก 8โลเองน้องลูกนก
โอ้ยแต่มันเริ่มยากแล้วไงคะพี่
เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วใช่ไหม
อ๋อพอแบบเริ่มน้ำหนักแบบเริ่มน้อยมันก็ลดยากแต่ยังไงนะคะเราก็อยากเอาใจช่วยเนาะน้องลูกนกให้ทำถึงตามความฝันเร็วๆนะคะ
ได้ไม่เป็นไร ขอให้ได้ 60กิโลในเร็วไว
<laughs> ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมเอารูปมา
เลยเพราะว่าใจเออเนาะ
ใจสู้เนาะแล้วก็เอารูปนะคะมาอวดเราด้วยนะเพราะเราก็อยากเห็นเพราะขนาดนี้ก็น่ารักมากๆแล้วอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่
อืม
ค่
ะ
ได้สู้ต่อไปค่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะบ๊ายบาย
นี่
ค่ะ
ค่
ขอบคุณนะค
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะเพื่อนๆหลายคนนะคะอาจจะเห็นไปแล้วนะคะว่าน้องลูกนกเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจมาจากหนุ่มๆ 2PM นะคะ
อืม
หรือว่าพี่คุณนั่นเองนะคะแล้วเพื่อนล่ะมีแรงบันดาลใจนะจากศิลปินโปรดในการทำเรื่องอะไร
ค่ะ ทำอะไรบ้างใช่ไหมแบบว่าอย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งคือกาอินอย่างเงี้ยเขาตัดผมสั้นตอนนั้นที่แบบว่าเราไอเกิลแบบกำลังมาเลยอุ้ยตอนนั้นเป็นครั้งปกติไม่เคยคิดอยากตัดผมสั้นเลยนะพอเขาตัดผมสั้นปุ๊บแล้วเห็นเฮ้ยทรงนี้เจ๋งมากคือเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากตัดผมสั้นเลยอย่างนี้
อืม อืม อ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องนะคะที่ปุ่นอยากตัดผมสั้นตามสาวกาอินค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะ
อืม
มีแรงบันดาลใจของศิลปินโปรดคนไหนก็ส่งมาหาเราได้เลยนะคะ 4221441 ค่ะสำหรับของรางวัลประจำสัปดาห์นี้นะคะเป็นซีดีของหนุ่มนี่เลยจังอูยองนะคะอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเขา
ค่ะ
23 Male Single ค่ะแจกพร้อมกับ Wink Thailand นะคะ1 ปีเต็มๆเลย
ได้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากส่ง SMS มาพูดถึงหัวข้อของเราวันนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีพูดถึงSMS นะคะ Volume ด้วยนั่นเองนะคะ
อืม
อยากจะบอกอะไรถึงคอนเสิร์ต Be The Volume นะคะ ก็สามารถส่งมาได้เลย 4221441 เช่นกันค่ะ อยากจะบอกอะไรถึงศิลปิน อยากจะมากับใคร หรืออยากจะพูดถึงคอนเสิร์ตสักหน่อยละกันนะ ก็สามารถส่งมาได้เลยค่ะ
ตอนนี้ค่ะได้เวลาแล้วนะคะสำหรับชาวฮอตเทที่กำลังรอ6หนุ่ม 2PM อยู่ค่ะเดี๋ยวเราให้ทุกคนนะคะไปชมภาพบรรยากาศงานกันดีกว่ากับ 2PM Take One นั่นเองค่ะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปชมเลยค่ะ
울려 퍼지는 음악에 맞춰 Everyone put your hands up and get your drinks up. 온 세상이 함께 미쳐. Everyone put your hands up and get your drinks up. Now put your hands up, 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 สวัสดีครับพวกเรา 2PM
เมื่อวันเสาร์ที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ชาว Hottest คงหายคิดถึงหนุ่มๆ 2PM กันแล้วนะคะ เพราะพวกเขาได้มาร่วมงานเปิดตัวการเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ของ Easy Dick ที่โรงภาพยนตร์สกาล่าท่ามกลางแฟนๆ ที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ ในงานนะคะ หนุ่มๆ ได้ทักทายแฟนๆ แล้วก็พูดภาษาไทยให้แฟนๆ ได้ฟังด้วยค่ะ
อาหารไทยอร่อยครับ คิดถึงผมไหมครับ รถติดมากมาก มาดูคอนเสิร์ตของ 2PM ด้วยครับ
Hands up and get your drinks up now. Put your hands up, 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 put your hands up.